คลิปนี้เราอยู่กับกันในเรื่องของ drill ที่มีชื่อว่า Control Pair Drill drill ที่ให้กระสุนแค่นัดเดียว แต่เราสามารถฝึกการลากไกยิงต่อเนื่องแบบ Control pair สองนัดเล็งภาพศูนย์สามครั้งได้นะครับ การ set up ก็คือจัดเป้านะครับอยู่ในระยะ เจ็ด หรือ สิบ หรือ ยี่สิบห้า ก็ได้ เอาที่เราสามารถยิงได้แม่นยำนะครับ ทีนี้การบรรจุนะครับใช้กระสุนแค่หนึ่งนัด โดยเอาปืนขึ้นมาตรวจสอบปืนให้ดีก่อนนะครับ แล้วทำการบรรจุครับหนึ่งนัดใน magazine นะครับบรรจุในตัวปืน โหลดนะครับ จากนั้นนำซองกระสุนออกมาเก็บไว้ ตัวปืนจะไม่มีซองกระสุนอยู่ เราจะสามารถยิงหนึ่งนัดแล้วมีการ reset ไกแล้วยิงซ้ำอีกหนึ่งนัดโดยไม่มีกระสุนได้ แต่การลั่นไกเหมือนเดิมเล็งศูนย์เหมือนเดิมดูนะครับ เสร็จแล้วตรวจเป้าครับ เก็บปืน เห็นไหมครับว่าเราได้ลากไกสองครั้งเล็งสามครั้งและนี่เป็นการฝึก control pair ที่ได้ผลลัพธ์ที่ดี ซึ่งลองไปทำดูครับว่าท่านทำถูกต้องไหมเพราะว่าถ้าทำไม่ถูกต้องนัดที่สองก็จะยุมหัวแน่นอน